สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่วัดหลวงพ่อรวยอีกครั้งหนึ่ง เป็นวันเสาร์ เป็นวันเสาร์ที่ 9 เดือน 9 แรม 9 ค่ำ เดือน 9 ปีเถาะ ขอให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองร่ำรวย วันนี้มากราบหลวงพ่อรวยอีกครั้งหนึ่ง ก็มีศรัทธาสาธุชนเดินทางมากราบหลวงพ่อรวย มาขอพรหลวงพ่อรวยแต่เช้า นี่ก็เป็นบริเวณด้านในของวิหารหลวงพ่อรวย ก็ยังไม่แล้วเสร็จดีนะ ในวิหารก็เปิดโอกาสให้ทำบุญร่วมสร้างวิหาร ทำบุญซื้อที่ดินสร้างวิหารหลวงพ่อรวยกันได้ ซึ่งกำลังดำเนินการอยู่ ประตูทางเข้าก็มีปีไก่สัญลักษณ์หลวงพ่อนะ สัญลักษณ์ปีเกิด ลวดลายประดับสวยๆ อากาศวันนี้ก็ดี อันนี้ก็เป็นไก่ใหญ่สัญลักษณ์ปีเกิดหลวงพ่อ ข้างนอกนี้ช่างก็กำลัง ทำลวดลาย อีกไม่นานคงจะแล้วเสร็จ วันหยุดสุดสัปดาห์ก็ มากราบหลวงพ่อรวยกันได้ มาชมความสวยงาม บริเวณวัดหลวงพ่อรวย กราบสรีระหลวงพ่อรวย